เปิดธุรกิจสินเชื่อเป็นของตนเองโดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว บริษัทสมาร์ทมันนี่ไทยจำกัด ต้องการเปิดรับสมัครจุดบริการสินเชื่อ Smart Money Home ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี กรุงเทพและปริมณฑล โดยเป็นจุดให้บริการสินเชื่อ สอง ประเภท สินเชื่อเจ้าหน้าที่รัฐ และจำนองขายฝากโฉนดที่ดิน เพียงแค่ท่านเป็นเจ้าของร้านค้าในชุมชน ก็สามารถเป็นตัวแทนสินเชื่อ Smart Money Home กับเราได้ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆในการสมัคร ได้รับผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดสินเชื่อที่ได้รับการอนุมัติจากบริษัท ไม่จำกัดรายได้ และสามารถทำควบคู่กับธุรกิจเดิมของท่านได้อีกด้วยนะคะ โดยร้านค้ามีหน้าที่ชักชวน แนะนำ และเก็บเอกสารลูกค้าที่ประสงค์จะขอสินเชื่อเจ้าหน้าที่รัฐ และจำนองขายฝากโฉนดที่ดิน Smart Money Home จะทำให้ทุกร้านค้ามีรายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องลงทุน ร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สมัครง่ายๆ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทมันนี่ไทย ดอท คอม เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ กดไปที่สมัครตัวแทน เลือก Smart Money Home จากนั้นกรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และที่ตั้งของร้านค้า และกดสมัครตัวแทนร้านค้าได้เลยทันที รีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ รับจำนวนจำกัดเท่านั้น